สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stormgate กันอีกครั้งหนึ่งนะ ขออภัยนะเมื่อกี้ มีอาการสะดุดนิดนึงนะฮะลิ้นพันกันนิดหน่อยนะฮะตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้น <laughs> อ่ะวันนี้นะเราอยู่กับคุณไฮเช่นเดิมนะคุณฮีนะอยู่ใน league Diamond นะครับผมน่าจะ Diamond 2มั้งตอนนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเล่นเป็น Human Vanguard สีน้ำเงินนะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะ Human Vanguard สีแดงนะคุณมาเนจิโร่นะฮะ อยู่ฝั่งขวาบนนะครับผมอยู่ใน map Edge of Oblivion เช่นเดิมนะครับผม ก็เป็น map ที่อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะจะเป็น map ที่มี Stormgate นะ1 2 3 4 5 นะมีประตู Stormgate ทั้งหมด 4 บานเอ้ย 5 บานนะฮะ นะครับผมถ้าอยากได้ของรางวัลก็ต้องมาตีเอานะแต่ต้องรอให้ประตูมันเปิดก่อนนะ นะครับซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เปิดเป็นฐานใหญ่นะสีแดงก็เช่นกันนะ Command Post นะครับผม ผมจะชอบเรียกมันว่าฐานใหญ่นะ ตรงนี้เปิดเป็น Barracks โอเคเข้าใจได้นะ Barracks ตรงนี้เช่นกันนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะ โอเคสร้างเสร็จปั๊บเก็บแร่ต่อเลยนะทรัพยากรในเกมนี้ก็จะมีอยู่2อย่างนะคลิปแรกผมลืมพูดไปนะก็คือ Luminite นะฮะแร่สีทองทองนี้นะฮะ แล้วก็ Thirium นะฮะ Thirium Generator ซึ่งทรัพยากรทั้ง2อย่างนี้มันหมดได้นะ นะครับผมเพราะว่าผมรู้เพราะว่าผมทดลองเกมมาก่อนหน้านี้นะ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะแล้วก็ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะ ผมรู้สึกเหมือนเสียงพัดลมมันจะเข้าใหม่นะ โอเคขออนุญาตแป๊บนึงโอเคเรียบร้อย ถ้ายังมีเสียงอยู่ก็ขออภัยนะ ตอนนี้ไปครับฝั่งสีน้ำเงินเปิดเป็น Scout นะเอาไป Scout สมชื่อเลยนะแต่ฝั่งสีแดงก็เป็น Lancer ออกมาแล้วนะ ตอนนี้พูดถึงแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามี Lancer มีอะไรหรือยังยังไม่มีนะ มีแต่ Scout นะแต่ว่า Lancer ใน Biological Heavy เป็นตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์ Scout ได้นะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็มี Lancer ออกมาแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ทำไมผมมองไม่เห็นวะMech Bay นะเอาไว้สร้าง unit ยานเกราะนะ พวกหุ่นยนต์ทั้งหลายแหละตรงนี้มี Wellspring นะเอาไว้ heal นะมันคือ บ่อน้ำพุ heal นะ <coughs> ถ้าพูดถึง Warcraft นะใช่เกมนี้มี ส่วนผสมของ เกม Warcraft ด้วยนะฮะ Warcraft 3 นะScout อุ้ยถ้าใครสังเกตดูนะใต้ชื่อ unit เนี่ยมันจะมีชื่อเฉพาะเจาะจงชื่อเฉพาะตัวด้วยนะ อย่างหมาตัวนี้ก็ชื่อโมจินะ แล้วหมาฝั่งสีแดงตัวนี้ชื่ออะไรนิปเลต ตรงนี้ Lancer Private Carl Swiss Sun นั่นแหละนะฮะ Hedgehog ไม่มีชื่อเลย <laughs> แต่ตอนนี้มี Hedgehog ฝั่งสีแดงเข้ามาแจมแล้วนะแจมอยู่ที่ Wellspring นะ ผมจะเรียกมันว่าน้ำพุแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พูออกมาจริงๆก็ตามนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเสีย Lancer ไปแล้วตัวหนึ่งนะ คนหนึ่งนะฮะ Hedgehog นี่เป็น unit ที่นิยมเล่นกันมากนะ
Dimensional rift detected. A stormgate will activate soon.
Stormgate กำลังจะ activate ในเร็วๆนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Audio Volume Master Volume เอาลงมาอีกสัก 20 ได้ไหม โอเค ประมาณนี้กำลังจะเปิดนะ Progress โอ้โห กว่าจะเต็ม
A stormgate has appeared.
จังหวะนี้ Stormgate โผล่ขึ้นมาแล้ว หรือยัง ขีดตรงนี้ไม่เต็มนะฮะ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายมุ่งหน้าไปที่ Stormgate นะฮะ ทั้งแดงทั้งน้ำเงินแต่จังหวะนี้เอาแวะมาตีกันแป๊บหนึ่งนะ แล้วคุณสังเกตดูนะฮะ ตัว Hedgehog นี่วิ่งเร็วมากนะ นี้ UAM 22 Quill Rockets damage 10 แต่ถ้ายิงใส่ Heavy นี่ บวกเพิ่มไปอีก 5 รวมทั้งหมดเป็น 15 นะ แต่มันจะต้องใช้เวลาในการเติมกระสุนเลยนะ ถ้าหากว่าไม่ได้ยิงไปสักพักหนึ่งแล้วมันกลับมาโจมตีเนี่ยมันจะยิงออกมา 3 ดอกรวดเดียวนะฮะ แต่ถ้ายิงเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็น 3 ดอกรวดเดียวแล้วก็ยิงทีละดอกนะฮะ ยิงทีละลูกนะ อย่างที่เห็นกันไปนะ แต่ว่าดูทรงแล้วจังหวะนี้น่าจะไม่มีใครได้ Stormgate ไปมั้ง โอเค เอ้ย ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะ อ๋อ ระหว่างที่นัวเมื่อกี้นี้ก็ส่งทหารวิ่งขึ้นมานะ มี scout ด้วยนะ จังหวะนี้ไว้ยังไงครับ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินได้อะ คือเก็บแง่งตรงนี้ให้มันครบทั้ง4แง่งก็พอนะ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เรียบร้อยฮะ แล้วคุณก็จะได้รางวัลฮะ แต่นี่มันเป็น tier 1นี่ อันนี้แล้วเนี่ย Discover Timer อ๋อ ระยะเวลาเลือกของรางวัลนะ ซึ่งในเกมนี้ในตานี้เขาก็เลือกเฟเรนนะฮะ เป็น unit ที่เอาไว้ support ได้นะ มี skill heal นะเนี่ย damage 8นะ จังหวะนี้ไว้ครับ ฝั่งสีน้ำเงินใส่ต่อเลยนะ อย่างดุเดือดนะครับ มีเฟเรนคอย heal อยู่แนวหลังนะ จังหวะนี้ โอ้โห ฝั่งสีแดงใช้ skill Servo Overload นะฮะ หรือ Overcharge Override อะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้ว มันจะไป buff ตัว Servo นะ อ๋อเนี่ย Servo Overcharge เพิ่ม Attack Damage Armor แล้วก็เวลาก่อสร้าง โอเค ไอความเร็วในการก่อสร้าง นั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินพยายามที่จะตีเข้าไปนะ อันนี้ผมเปิดกราฟิกระดับ High นะฮะ จะมีสูงกว่านี้ก็คือ Ultra นะ อันนี้ผม ยังไม่กล้าเปิดนะ เพราะว่าคอมผมมันรับไม่ไหวนะ <laughs> กราฟิกก็โหดอยู่นะ ตอนนี้ไงครับ โอ้โห Hedgehog มาอย่างเยอะเลยนะ แต่ Hedgehog เนี่ยมันทำ bonus damage ให้กับตัว Heavy นะ แต่ว่า Hedgehog เนี่ยมันเป็น light นะฮะ เอาบึ้มไปแล้ว Hedgehog Veterancy unit เผ่ามนุษย์นะครับ เผ่า vanguard นี่ก็จะมีความสามารถในการอัพยศตัวเองได้นะ rank 1 2 3 นะครับเหมือนเกม Command and Conquer นะฮะ คือ unit ทุกตัวทำได้นะ ว่าแต่เป็น unit ที่สามารถโจมตีได้ นะหรือไม่คุณก็ใช้ skill จาก ฐานใหญ่ก็ได้นะ มันจะมี skill ให้กดใช้นะในการ buff นะฮะ buff unit พวกเดียวกันนะ เพิ่ม EXP ให้กับ นั่นแหละ unit ที่เลือกนะฮะแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่ายังไงครับ Hedgehog ยิงใส่กันฝั่งสีแดงถอยกลับไปที่ Mech Bay เรียบร้อยครับฝั่งสีแดง GG นะฮะโอ้โหสู้ไม่ไหวนะสีแดงจำนวน unit ต่อสู้นี่ มันดูยังไงฮะ เดี๋ยวนะมาเชลโลโอ้โหแล้วกดดูไม่ได้ด้วย แต่ว่าถ้าดู supply แล้วนี่ฝั่งสีแดงนี่คือเหลือแค่39เต็ม100นะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่มี78เต็ม90นะฮะคือดูจาก supply ก็รู้แล้วนะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ชนะแน่นอนนะครับโอ้โห Mech Bay 3หลังนะฮะอันนี้ habitat นะครับนี่เอาไว้เติม supply นะฮะอันนี้ Mech Bay 3 barrack อีก2นะฮะในนี้มีไหมมี scrap yard ด้วยนะเอาไว้เก็บ Tyrium โอเค สรุปฝั่งสีแดงบอก GG นะฮะโอ้โหดูเดือดมากเลยนะ สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณฮีหรือคุณไฮนี่แหละนะฮะผมอ่านชื่อเขาไม่ถูกนะฮะไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ